โรคไข้เหลือง โรคร้ายที่แฝงตัวมากับยุง รู้หรือไม่ นอกจากโรคไข้เลือดออก โรคมาลาเรีย โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า โรคเท้าช้าง หรือโรคไข้สมองอักเสบแล้ว ยังมีอีกโรคที่มียุงเป็นพาหะเช่นเดียวกัน นั่นก็คือโรคไข้เหลือง ที่ยังคงเกิดการระบาดในหลายประเทศ ในทวีปแอฟริกาและอเมริกาใต้ ในแต่ละปีมีรายงานผู้ที่เป็นโรคไข้เหลืองทั่วโลกประมาณ สองแสน ราย และเสียชีวิตประมาณ สามหมื่น รายต่อปี องค์การอนามัยโลกประกาศโรคไข้เหลืองเป็นโรคที่มีโอกาสแพร่ระบาดข้ามประเทศ ภายใต้กฎอนามัยระหว่างประเทศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กำหนดให้ผู้ที่จะเดินทางไปยังพื้นที่เขตติดโรค ต้องได้รับวัคซีนป้องกันโรคไข้เหลืองก่อนการเดินทางอย่างน้อย สิบ วัน พร้อมแสดงเอกสารการได้รับวัคซีนหรือยาป้องกันโรคระหว่างประเทศตามที่กำหนด ประเทศไทยจึงได้กำหนดโรคไข้เหลืองเป็นโรคติดต่ออันตราย และได้ประกาศท้องที่หรือเมืองท่านอกราชอาณาจักรที่เป็นเขตติดโรคไข้เหลือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน สี่สิบสอง ประเทศ โรคไข้เหลืองเกิดจากเชื้อไวรัสไข้เหลือง ตระกูลฟลาวิไวรัส ลิง เป็นแหล่งรังโรคที่สำคัญอยู่ในป่า และทุ่งหญ้าสวรรณา ซึ่งสามารถแพร่กระจายเชื้อให้เพิ่มขึ้น โดยยุงกัดลิง และยุงไปกัดนักท่องเที่ยว และเมื่อนักท่องเที่ยวที่มีเชื้อไวรัสไข้เหลือง กลับไปอาศัยในชุมชน แล้วถูกยุงกัด ก็จะสามารถแพร่เชื้อให้คนอื่นต่อไปเรื่อยๆ จนอาจเกิดการระบาดได้ ยุงจึงเป็นพาหะนำโรค และจะแสดงอาการภายหลังได้รับเชื้อในช่วง สามถึงหก วัน อาการที่พบ ตัวเหลือง ตาเหลือง ปวดศีรษะ ไข้สูง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ คลื่นไส้ อาเจียน ในผู้ที่มีอาการรุนแรง อาจมีเลือดออกง่ายกว่าปกติในร่างกาย เช่น ตา ปาก จมูก กระเพาะอาหาร ซึ่งอาจทำให้เกิดตับวาย ไตวาย การทำงานของอวัยวะภายในล้มเหลว และเสียชีวิตได้ ดังนั้น ผู้ที่มีความเสี่ยงสูง คือผู้ที่เดินทางข้ามประเทศ โดยเฉพาะไปในพื้นที่ทวีปแอฟริกาและอเมริกาใต้ แม้แค่เข้าไปทรานสิตก็มีความเสี่ยงเช่นกัน โรคไข้เหลืองจะต้องป้องกันด้วยสองวิธีหลัก คือ หนึ่ง ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้เหลือง สอง ระวังไม่ให้ยุงกัด ซึ่งการฉีดวัคซีนเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพสูง และมีความปลอดภัย ผู้ที่จะเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคไข้เหลือง ต้องได้รับวัคซีนป้องกันโรคไข้เหลือง ก่อนเดินทางอย่างน้อย สิบ วัน หลังได้รับวัคซีน ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันโรคไข้เหลืองไปตลอดชีวิต และจะได้รับเอกสารรับรองวัคซีนหรือยาป้องกันโรคระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นเอกสารสำคัญทางราชการที่ใช้ได้ตลอดชีวิต หากไม่มีหลักฐานอาจไม่สามารถเข้าประเทศที่กำหนดได้ สามารถติดต่อรับวัคซีนได้ที่สถานพยาบาลที่ขึ้นทะเบียนออกเอกสารรับรองวัคซีนหรือยาป้องกันโรคระหว่างประเทศกับกรมควบคุมโรค เช่น สถาบันบำราศนราดูร สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน คลินิกเวชศาสตร์การเดินทางและท่องเที่ยวศรีดอนชัยเชียงใหม่ ศูนย์หาดใหญ่นวรัตน์สงขลา เป็นต้น วิธีที่สอง คือป้องกันการถูกยุงกัด โดยการสวมใส่เสื้อผ้าปกคลุมแขนขาให้มิดชิด และทาหรือฉีดยากันยุงตามที่ฉลากแนะนำ แค่รู้วิธีป้องกันตัวเองก็ไม่เป็นโรคแล้ว ด้วยความปรารถนาดีจากงานเวชศาสตร์การเดินทาง กองโรคติดต่อทั่วไป กรมควบคุมโรค